วัดปรีดารามขอเชิญทุกท่าน ทำบุญ ช่วย นำหนุนคนใจ ศรัทธากราบหลวงพ่อนินท่านเมตตา สาธุชนทั่วลา ศรัทธากันทุกคน ทำบุญสุขใจความเจ็บความไข้ไม่มีจะเป็น เศรษฐีไม่มีจนกราบหลวงพ่อโอเค เกิดลาภบันดาลดล ทุกภัยจะถอยล่น เจ็บจนจะไม่มี หลวงพ่อสวัยดังไกลรีบหาจับจองเมตตาลงหน้าหน้าทองหลายคนคงรู้จักดีชื่อวัดปรีดารามเรื่องหรือนามดังทั่วธานีรู้จักกันดีชื่อวัดปรีอำเภอสามพราน เข้าวัดขอพรกันไว้ก่อนคุณคุณเสร็จจากทำบุญ ก็ทำทาน อย่าลืมทุกปีมาเที่ยวงานขอพรพระอาจารย์สมชายสุภาจา โร หลวงพ่อสวัยดังไกลรีบหาจับจองเมตตาลงหน้าหน้าทองหลายคนคงรู้จักดีชื่อวัดปรีดารามเรื่องหรือนามดังทั่วธานีรู้จักกันดีชื่อวัดปรีอำเภอสามพราน เข้าวัดขอพรกันไว้ก่อนคุณคุณเสร็จจากทำบุญ ก็ทำทาน อย่าลืมทุกปีมาเที่ยวงานขอพรพระอาจารย์สมชายสุภาจาโร
ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อนิน ปิดทองขอพรหลวงพ่อสวัย ณ วัดปรีดารามยายส้ม ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เริ่มงานวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธีเปิดงานประจำปี กลางคืนชมการแสดงของนักเรียนที่มีความสามารถของลูกหลานท่าน ชมคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์ ศิลปินรับเชิญโดยอนันต์ไมทองคำ อุปถัมภ์โดยคุณแหม่มเกิดมณี สิบหก มกราคม หกแปด ชมวงไอซีดแบนด์ปะทะวงเดอะคอมเมเดียน มีแต่ความมันกับมันอย่างเดียว สิบเจ็ด มกราคม หกแปด กลางวันแข่งขันตอบปัญหาธรรมะกับเยาวชน เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนให้มีหัวใจใฝ่ธรรม เชิญมาร่วมบุญที่ยิ่งใหญ่กันนะครับ กลางคืนสนุกกับวงคารามายปะทะก๊อปปี้โชว์ อุปถัมภ์โดยหนุ่มป้านดาวเรืองปากคลองตลาด สิบแปด มกราคม หกแปด ชมวงไวเปอร์แบนด์ปะทะโตเนอร์ปอนนิพนธ์ อุปถัมภ์โดยผู้ใหญ่ปิยพันธ์หรือผู้ใหญ่ออฟรุ่งเรือง และรองนายกภัทรธรหรือรองเอ็มรุ่งเรือง รองนายกอบตคลองจินดา สิบเก้า มกราคม หกแปด ชมความยิ่งใหญ่มาตรฐานระดับลิเกห้าดาว คณะสอนรามน้ำเพชร จองร้านค้าวันที่ แปด มกราคม หกแปด ประธานฝ่ายสงฆ์โดย ท่านพระครูเกษมสาธุวัฒน์เจ้าคณะตำบลบางช้าง เจ้าอาวาสวัดปรีดาราม ฝ่ายฆราวาสโดย ฝ่ายปกครอง ฝ่ายพัฒนา ทหารตำรวจ คณะกรรมการวัดประชาชนร่วมใจกันจัดงานบุญใหญ่ บุญที่สุขใจไปวัดปรีดาราม